ทิศทางราคาทองคำกลางสัปดาห์ไปจนถึงสิ้นสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับคุณอินเทรดเดอร์นะครับกับรายการเปิดกราฟมองทองกลางสัปดาห์ หลังจากที่วันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมาเนาะราคาทองคำมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการเทขายทองคำลงมาหลังจากที่ทำ all time high ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าทิศทางราคาทองคำแล้วข่าวที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำในกลางสัปดาห์นี้ไปจนถึงสิ้นสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับกราฟทองคำใน time frame 1 ชั่วโมงจะสังเกตเห็นได้ว่าหลังจากที่ทองคำทำ all time high นะครับที่ราคา 2,483 โดยประมาณได้มีการเทขายนะครับเพื่อทำกำไรจนราคาไหลลงมาอยู่ที่ Swing Low ราคา 2,383 ดอลลาร์และ 2 วันนี้นะครับมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยฉะนั้นมุมมองนะครับถ้าในทางเทคนิคมุมใหญ่เนาะมุมในกรอบเทรนใหญ่ยังเป็นเทรนขาขึ้นฉะนั้นมุมมองทางเทคนิคส่วนตัวนะครับยังมองว่าเป็นการเข้าซื้อได้เป็นการย่อเพื่อทำการเข้าซื้อได้นะครับเพราะว่าเป้าหมายต่อไปเป้าที่ผมมองเอาไว้อะจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ราคาที่ 2,500 เลยฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองทางเทคนิคแล้วก็ตามเทรนยังจะเป็นฝั่งขาขึ้นที่ได้เปรียบฉะนั้นแผนในการเทรดของเราจะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการย่อเพื่อซื้อขึ้นไปเดี๋ยวเราจะมาดูใน time frame ที่เล็กลงกันบ้างนะครับว่ามีจุดที่จะเข้าซื้อแถวไหนได้บ้าง ราคาที่เข้าซื้อนะครับที่เราวางไว้ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นราคา 2,392 โดยประมาณนะครับเป็นจุดแรกที่เราเข้าเนาะแล้วทีนี้ตอนนี้กราฟได้ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับที่ราคา 2,415 แล้วถ้าเป็นในการเทรดระยะสั้นก็สามารถรอกราฟย่อตัวลงมาอีกสักเล็กน้อยเดี๋ยวเราเข้าทำการซื้อขึ้นไปเลยก็ได้อยู่ที่ราคาประมาณ 2,408 โดยประมาณเพราะว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่ราคา 2,500 เลยทีเดียวนอกจากเราจะมาดูราคาทองคำอย่างเดียวแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดู ราคาเขาเรียกว่าค่าเงินของ US ดอลลาร์กันด้วยนะครับว่าตอนนี้ US ดอลลาร์มีแนวโน้มเป็นยังไงอันนี้ก็คือเป็นภาพของ US ดอลลาร์จะเป็น US Index เนาะตอนนี้ก็มีการปรับตัวอ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับแล้วมีการเขาเรียกว่าปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาแต่ว่าตรงนี้นะครับยังไม่สามารถทำไฮใหม่ได้มุมมองยังเป็นเหมือนเดิมครับก็คือ ดอลลาร์น่าจะมีการปรับตัวอ่อนค่าลงซึ่งจะทำให้ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองแล้วหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าวันนี้หรือว่าในสัปดาห์นี้นะครับจะมีข่าวอะไรที่มีผลกระทบกับทองคำกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ข่าวกลางสัปดาห์กันบ้างโอเคครับสำหรับข่าวที่น่าติดตามดูนะครับโอ้โหที่ก็มีแคนาดาด้วยนะครับใครที่เทรดคู่เงินแคนาดาอย่างนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยสำหรับสกุลเงินแคนาดาในเวลา 2:45 น.จะมีการประกาศการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ในเวลาเดียวกันนะครับ 2:45 จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI นะครับภาคการบริการของสหรัฐอเมริกาซึ่งข่าวตรงนี้จะส่งผลโดยตรงกับราคาทองคำของเรายังไงตรงนี้เราก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าราคาทองคำจะวิ่งไปทางไหนแต่ว่าถ้าทางเทคนิคก็อย่างที่ผมได้เล่าไปแล้วว่าน่าจะเป็นฝั่งย่อแล้วก็เข้าซื้อหลังจากนั้นนะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันพฤหัสบดีพรุ่งนี้นะครับจะเป็นข่าวตอน 1 ทุ่มครึ่ง 1 ทุ่มครึ่งจะเป็นข่าวจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกไอ้ตัวนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงกับทองคำอีกเช่นเดียวกันแสดงว่าพรุ่งนี้ 1 ทุ่มครึ่งเราก็ต้องมาจับตามองราคาทองคำอีกครั้งเช่นเดียวกันเพราะว่าน่าจะเป็นการเหวี่ยงราคาทองคำได้ดีเช่นเดียวกันซึ่งแผนรายวันนะครับแผนเข้าเทรดรายวันผมจะทำการส่งในกลุ่มใครที่สนใจเข้ากลุ่มก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยจะมีกลุ่มเข้าห้องฟรีให้อยู่อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ผมได้ส่งแผนการเทรดรายวันให้ประจำในกลุ่มโอเคหลังจากนั้นนะครับวันศุกร์จะเป็น Core PCE ซึ่งอาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากตัววันศุกร์เนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงอะไรมากครับซึ่ง Core PCE เนี่ยจะเป็นดัชนีราคาด้านการบริโภคนะครับอันนี้ก็ส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าเนื่องจากวันศุกร์เนี่ยเขาไม่ได้มีข่าวเยอะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะมาเล่นข่าวนี้ปิดท้ายประจำสัปดาห์ก็เป็นได้ฉะนั้นยังไงก็แนะนำพี่ๆอย่าลืมวางแผนในการเทรดให้ดีๆ Money Management ให้ดีๆหรือใครอยากติดตามแผนการเทรดของเราก็สามารถเข้ากลุ่มของเราได้จากลิงก์ด้านล่างได้เลย โอเคครับวันนี้นะครับเราก็ได้รู้เกี่ยวกับทิศทางราคาทองคำตามเทคนิคเนาะแล้วก็ข่าวที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำกลางสัปดาห์ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วันจันทร์หน้ากับรายการเปิดกราฟมองทองประจำสัปดาห์วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้รับข่าวสารดีๆจากเราวันนี้ก็หมดเวลาไปแล้วยังไงพบกันใหม่วันจันทร์วันนี้สวัสดีครับ